นี่เขา
ที่ใช้น้ำมันเกียร์ เอ ที เอฟ
ติดแหลกหลังคาสองคันเลยนะเนี่ย
เนี่ยเป็นเบอร์เป็นเบอร์น้ำมันเครื่องปกติ
อันนี้อีกคันหนึ่งมาจากในรถปะพับไว้ในรถ
นะครับน้ำมันเกียร์สูก็จะใช้เบอร์น้ำมันเครื่อง
โอ้โห
น้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายท่านเปลี่ยน
ถ่ายออกมาเห็นขี้นกอยู่ตรงข้างกระจก
สี่หมื่นกิโลนะครับ หรือสองปีนะ หรือสองปีนะครับ
ตกใจ
อ๋อโอเคถ้างั้นสบายใจแล้วขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโฟกัส สวัสดีค่ะพี่วิว เอวันนี้เรามาปั่นจักรยานกันอีกแล้วดิจักรยานของเราท้ายรถเต็มเลย
ก็ไม่ลง
นี่ โอ้ยโหจับอันนี้ใส่ได้
หนูไม่ถ่ายบ้าง
จับโดน
โอ้มันหนีเนี่ย
ฮะ เออ มันอยู่ใน
โอ้
ดูดิ ตรงนั้นแยะอย่าหึงพ่อไปอย่าไปอันนี้ อืม มันอันนี้ไม่ต้องอ่ะ มันปิวประเด็น
ต้นน้ำ
ใช่โต้น้ำมานี่ ตอนนี้จักรยานเราติดแหลก เราติดแหลกมา เราใส่ได้กี่คันนะโฟกัสสี่คัน
ดีค่ะเลย
นี่ติดแหลกนี่อย่างนี้ ได้สี่คัน นี่แล้วเราก็มีถุงจักรยาน นี่ นี่ของโฟกัสอยู่นี่ จักรยานของโฟกัสเอง เดี๋ยวนี้นะคะเอาลง ลงก่อน ทยอยเอาลงใช่ไหม โอ้ยระวังหมวกหล่น เดี๋ยวหมวกแตก ชึบ อึ๊บ โอเค พิงไว้ก่อนนะจ๊ะ เราก็ต้องขันแกนปลดเร็ว
ที่นี่ต้องกดด้วย
ฮะ
ปรับ
ชึบ อืม
ปรับ
อ่า โอเค อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอืม
ให้เราเหยียบ
ฮะ
อ่าจ๋า
อ่า พูดถึงก็เหยียบปั๊บเลย <laughs> นี่เราก็ต้องตั้งเรียงไว้ก่อน อันนี้ถุงมา นี่พี่วีเขาจะเรียงเป็นหน้ากระดานไว้ เรียงไว้ เรียงไว้
ตรงนี้ไม่มีคนดีมาก
คะ ตรงนี้ ตรงนี้โล่ง เออ ตรงนี้มันเป็น เฮ้ย ตรงนี้โล่งเนาะ เป็นสี่เหลี่ยม ผมหลักไว้จักรยานแน่เลย
ไหน
<laughs> ตรงนี้สี่เหลี่ยม โล่ง
ไหนอ่ะ
นี่ไง เป็นมุมสี่เหลี่ยมของรถตรงนี้รถมาตรงนี้แค่ถึงไม่ถึงตรงนี้เห็นปะ
มันไม่สามเหลี่ยมไม่ใช่
สี่เหลี่ยมเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่เหลี่ยม สี่มุม แล้วเราก็มีเส้นไว้ตรงนี้ เราจะได้รู้ว่าของใครอยู่ตรงไหน <laughs> ทำสัญลักษณ์ไว้
อ่าเราลองพูดถึง
พี่วิวก็จะยกลง อย่างนี้เราก็จะใส่ได้สี่คันเลยนะเนี่ย
ให้เราเหยียบนะ
ติดได้สี่คันเลย แล้วเราก็
เราเหยียบลง
วันวันวันนั้นก็ได้วันในรถเลย เออวางไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยจัดเนาะ นี่ อีกคันหนึ่ง แล้วอีกหนึ่งคัน
ใช่
อ้าวปึ๊บนี่คันนี้คันนี้พ่อยกเองปึ๊บสี่คันเรียบร้อย ต่อไปก็โฟกัสเอาล้อมาตั้งไว้ ประจำรถหนึ่งนี่ของใครของใครทิ้งไว้ที่หน้ารถเลยนี่อุ้ยแก๊สมีหินวันนี้อ่ะหินมันปักเข้าไปดูดิมันเจาะเข้าไปแต่คงไม่ลึกเนาะ
ไม่ได้เข็ม
ดูดิ
ไม่ได้เข็มปกติ
มันเป็นหินน่ะ
ปกติหินมันก็เจาะอยู่แล้ว
มัน มันปักเข้าไปอ่ะ
ไม่มีแล้ว
ไม่เป็นไรนะฮะ
ดูไหนอ่ะมีไม่เห็น
เนี่ย นี่ไงมันออกแล้วหินมันหลุดไปแล้วใช่ใช่
หลุดไปแล้ว มันรั่วมันรั่วไปแล้ว
แต่เป็นรูไม่รั่วเนาะ
มันรั่วไหมล่ะถ้าถ้าถ้ายางมันไม่รั่วแสดงว่ามันก็ยังไม่รั่ว
ไม่หรอก มันยังไม่ถึงหรอกมันไม่
เพราะว่ามันตั้งนาน
นี่เดี๋ยวเราก็จะไปใส่หมวกอะไรกันก่อนเนาะแล้วเราก็ค่อยมาใส่ล้อหน้ากันนี่อ่าตอนนี้เราก็จะประกอบแล้วค่ะล้อหน้านะคะใส่ล้อหน้ากันถอดล้อหน้าและประกอบล้อหน้า
โอ้เรียบร้อยเลยเกมไม่ไม่เคยนี่ด้วย
เรียบร้อย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนโฟกัส
แต่ว่าแกจะมีเตรียมการเวลา
อ่าสนามเป็น
คนจิตนะคะที่สนามปั่นจักรยานรอบสุวรรณภูมิค่ะ
อ่าสกายเลน
สกายเลนต่อไปของแม่นี่
แม่
สกายเลน
ฮะ
เพราะว่า
สกายเลน <laughs> ต่อไปก็ของแม่เองเราก็จะเอารถของเราขึ้น
คือไม่ไม่มีใครช่วยพี่แน่นอนครับเพราะว่ายี่
โอ้
ยี่อ่าแกบอกประมาณยี่หกยี่สิบเจ็ด
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ให้เปลี่ยนแล้วก็มันมันมันออกจริงวันที่สามเอ็ดใช่ไหมครับพี่ออกจริงวันที่สามสิบเอ็ด
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า นี่เราก็จะใส่เข้าไป
แต่ว่าถ้าถ้าตามเหมือนที่แกเขียนว่าออกตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ด
ตึ๊บ อ่าพี่วีหมุน <laughs>
แต่ว่าผมผมได้ยินแวบๆคำถามพูดมาบอกว่าเป็นเดือน
ประกอบล้อหน้า
แล้วคือที่แจ้งมาก็
ปึ๊บอ่าใส่ให้เรียบร้อย
เรา ไม่ได้
แล้วก็ทดสอบเรียบร้อยหนึ่งคันสองคันต่อไปก็ของพ่อกับของพี่วิวของคนนี้เขาก็จะจัดการใส่กันเองอ๋อนั่นไงพี่วิวเขาใช้วิธียืนหนีบเอาไปแบบพ่อ <laughs>
ใช่ครับ
เบ๊ถือจักรยานแม่ถือกระเป๋าจักรยานมันจะหนักเพราะว่ากระเป๋า
เรียบร้อยนะคะ
ครับ
แล้วก็จะประกอบเรียบร้อย
ทุกทุกทุกอย่างเลยครับพี่ทุกอย่างจริง
พร้อมที่จะไปปั่น พร้อมที่จะไปปั่นจักรยานนะคะ
ๆผมเห็นแล้วเห็นภาพด้วยครับพี่
ตอนนี้เราอยู่ที่โซน เจ สาม
เห็นภาพด้วยครับตอนนี้
จะเห็นว่าที่จอดรถตรงนี้มันกี่คันนะ ได้
นี่นะพี่แบบ
เป็นพันเนาะ
อืมคัน
เป็นพันคันนะ
ล็อก
อะไรนะ
ล็อกหนึ่งเกือบร้อยคัน
โอ้ เพราะว่า
มันมีเป็นเป็นสิบล็อกอ่ะ
เยอะมากเลยอ่ะ ดูดิ
ถึงไงนะ
คือเขาเรียกว่าแบบสุด
เออเป็น
โห มี ถึงอะไรนะ
A B C D E
A B ถึง
Q H
J
K L M
N O
O สิบห้าล็อกอ่ะ
ใช่ครับ
O ถึงล็อก O ใช่ไหมถึงล็อก
อืม
O สิบห้าล็อก
ล็อกประมาณ
งานแล้ว
ล็อกหนึ่งได้
ผมเห็นแล้ว
ล็อกหนึ่งประมาณแปดสิบคันอ่ะ
เห็นแล้วพี่
โอ้โห
แถวแถวละยี่สิบ
ก็คือความยาวตั้งแต่ต้นจนนู่นเลยใช่ไหม
แถวละสี่สิบคันอ่ะ ซ้ายขวาไง
ถ้ามีทุกหมดทุกอย่าง
หนึ่งเดี๋ยวนะ
โอ้โห
เป็นนตลอยู่
หนึ่งสอง มีแค่แค่ล็อกเดียว
ตัวอะไร
หนึ่งสองสามสี่
แล้วพี่ตอบที่การนั่งไหน
สิบคันมีกี่ล็อกอ่ะสามหนึ่งสองสามสี่
มีกี่เสาอ่ะ
หก
มีกี่เสา
เสาละกี่คันอ่ะหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเสาละแปดคันอ่ะ
<laughs> เยอะมาก เสาละแปดคัน
แปดหก
แปดหกสี่สิบแปดคัน
สี่แปด สี่แปด
สี่แปดคูณ
ไม่
เฮ้ย
สี่อ่ะแถวหนึ่งสี่แปดคันคูณสอง สี่แปดคือเก้าสิบหกเกือบร้อยคันอ่ะ
เก้าสิบหก อืม
แล้วก็กี่ล็อกนะสิบห้าล็อก
สิบห้าล็อก ก็คือร้อยพันห้าร้อยคันอ่ะ
พันพันกว่าคันอ่ะ อืมพันกว่าคัน
ประมาณพันห้าร้อยคัน
ล็อกหนึ่งแปดคันเลยเหรอ
อืม
เจสองถึง
ล็อก
เจ สาม แปดคันเลยเหรอ
เจสองถึง เจ สาม อย่างเงี้ยหนึ่งล็อกคือ
ก็เนี่ยนับดูดิเนี่ย
เออ
เจ สามเนี่ยเริ่มจากคันขาวเนี่ย
ก็แปดคัน
เอาตรงนั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคันอ่ะ
อืม
ก็มีหกล็อกอ่ะหกแปดสี่แปดก็ประมาณห้าสิบคันอ่ะ
อืม
โอ้ ห้าสิบคัน
ห้าสิบคันสิบห้า
แต่ตอนดูอะมัน
ถ้าห้าสิบคันคราวนี้มัน มันจอดรถเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรนะ
แถวหนึ่งได้สองล็อก
แถวหนึ่งได้สองล็อก
ก็คือร้อยคัน
อืม
ร้อยคันมีทั้งหมด
แล้วมีทั้งหมด O O ก็คือสิบห้า
สิบถึงโอก็สิบห้า ร้อยห้า
สิบห้าคูณ
พันห้า
พัน
พันห้าแล้วก็ยังมีจอด
ข้างรอบๆค่ะ
จอดแบบแหมะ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 ตรงนั้นเนี่ยโอ้โห เยอะ
โห ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ จอดรถได้ตั้ง พันห้าร้อยคันเลยโฟกัส
ได้ครับไปไปมามา
จอดรถได้เยอะมาก
แล้วเก่งอยู่คนเดียวเลย
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปปั่นกันแล้ว โอเค
ระเบิดเลยพี่เราก็เห็นแล้วครับสะพาน
ค่ะป้าพาทุกคนไปปั่นจักรยานกันนะคะ สนามเจริญสุขมงคลจิตนะคะ สกายเลน สุวรรณภูมินะคะ ป้า วันนี้เราปั่นจักรยานเสือหมอบนะคะ บางทีเราก็เอาจักรยานพับมานะคะ ก็แล้วแต่เนาะ เปลี่ยนบรรยากาศ สลับสลับกันไป เสือหมอบบ้าง จักรยานพับบ้าง แต่ว่าจะบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นเสือหมอบ เสือภูเขาเท่านั้นนะคะ สามารถที่จะจักรยานทุกประเภทที่เป็นจักรยานปั่นนะคะ เอามาปั่นที่สนามเจริญสุขมงคลจิตได้นะคะ แล้วก็ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะ ลงทะเบียนฟรี ลงทะเบียนฟรีนะคะ ปั๊บ เข้าสนามเล็กก่อนเหรอ เข้าสนามเล็ก หนึ่งจุดห้า กิโลกันก่อน สแกนตรวจอุณหภูมิกันนะคะ แล้วก็สแกน snap สแกน snap ด้วย สแกน snap เพื่อจะลงทะเบียนเข้าสนามนะคะ สนามเล็กก็จะมีทั้งเดินทั้งวิ่งแล้วก็มีปั่นจักรยาน
อ๋อ มันสูงไปเพราะว่าเจอไอ้เจได นู่น
มาปั่นมาออกกำลังกายมาเดินมาวิ่งกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ สนามเล็กระยะทาง หนึ่งจุดห้า กิโลก็จะสบายๆ เราก็จะวอร์มกันก่อน น้องๆก็จะมาปั่นกันได้นะคะ ที่ ที่นี่จะมีเป็นปั๊มแท็กสำหรับเด็กอายุไม่เกิน สิบสอง นะคะ
ถ้าเหนื่อยก็พักหายใจกันนิดนึงนะครับผมไม่ต้องฝืนร่างกายจนเกินไปนะ
อ่าไปเลยใช่ไหมกัส
เราเข้าร่วมคลาสนี้นะครับ
ไป
เพื่อให้เราสามารถออกกำลังกายด้วยตัวเองได้นะครับ อ่านแผ่นป้ายเข้าใจนะมาครั้งหน้าเราสามารถเล่นเองได้เลย
นี่ค่ะนี่นะคะเป็นสแนปที่เราลงทะเบียนเข้ากันเมื่อกี้นะคะ เราก็จะสแกนปุ๊บแล้วเราก็
โอเคแผ่นป้ายไหนมีสองท่าเปลี่ยนท่านิดนึงครับ
จะเข้ามาที่สนามได้เลย อันนี้ใช้บัตรประชาชนในการลงทะเบียนนะคะ
ยังเข้าร่วมทันนะครับผมท่านที่อยู่ด้านนอกนะครับเข้ามาเติมตามจุดต่างๆได้เลยเราจะมีโค้ชให้คำแนะนำในการออกกำลังกายอยู่นะครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะฟรี ไป ไปเราจะไปปั่นสนามเล็กกันนะคะ หนึ่งจุดห้า กิโล
อีกสิบวินาทีเราจะเปลี่ยนสถานีครับ
คนน้ำน้อยเนี่ยเพื่อน
โอเคเตรียมตัวครับเปลี่ยนสถานีสามสองหนึ่งเปลี่ยนได้
เขาจะมีเจ้าหน้าที่สอนออกกำลังกายด้วยนะคะเนี่ย
อยู่นี้นะหน้าจอดูได้ครับ
ว้าว วันนี้มีสมาชิก
ก็ไม่รู้ละ
โอ้ วันนี้สมาชิกเยอะเลยพี่วิว โอ้โห มีน้องๆปั่นจักรยานเยอะเลย พี่วิวของพี่วิวมีเสียงอะไร มีเสียงอะไร
เสียอะไรอ่ะ
ลองปั่นดิ เสียงโซ่ มันติดอันนั้นอะ น่าจะติดที่เบรกอะ เหมือนติดเบรกอะ เบรกติด เบรกติดมั้ง ติดไหม ตอนปั่นเมื่อกี้มีเสียงอะ อืม ตอนปั่นมีเสียงฝืด ต้องใส่น้ำมันแล้วล่ะมั้งเนี่ย ต้องหยอดน้ำมัน อาทิตย์ที่แล้วพี่วิวไม่ได้ปั่นเลยนี่ที่บ้าน มันมีเสียง ของกัสโอเคไหมลูก โฟกัสหางม้าข้างหลังสวยเชียว เออ วันนี้หางม้าออกมาสวยเลย โฟกัสสวย จัง ดอกทานตะวันเหี่ยวหมดแล้ว มีลมเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่แรงมาก ฝั่งซ้ายเลนสีส้มจะเป็น ออกกำลังกายด้วยการเดินวิ่งเนาะ ทางฝั่งขวาเลนฟ้าก็จะเป็นปั่นจักรยานนะคะ มาออกกำลังกายกันได้ทั้งครอบครัวเนาะ ทุกวัยเลย ทุกเพศทุกวัย โอ้ มี บี เอ็ม เอ็กซ์ ด้วยกัน มีน้องเอา บี เอ็ม เอ็กซ์ มาปั่นด้วย บี เอ็ม เอ็กซ์ ปั่นทางเรียบนี่ก็มันเลยนะเนี่ย ลื่นเลยอ่ะ เรียบร้อย หนึ่งรอบของเรา หนึ่งจุดห้า กิโล แป๊บเดียวเอง ถึงแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปสนามใหญ่กันต่อ
แล้วเราก็จะลง ข้ามเรื่องนี้นะครับก็คือจะพยายามลองสักสองรอบก็ทำได้
ไปสนามใหญ่ ยี่สิบสามจุดห้า กิโล พี่วิวมันยังมีเสียงเปล่าอ่ะ ของพี่วิวเมื่อกี้มันมีเสียงอะตัวเอง ของพี่วิวอ่ะ
เดี๋ยวไปหาน้ำมันกิน
อ๋อ โอเค ไป ไปสนามใหญ่กันต่อ โห สนาม สนามลุนอ่ะ สนามขาไถ คนเยอะมาก ผู้ปกครองเยอะมาก โอเคค่ะ หนึ่งรอบเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวไปสนามใหญ่กันต่อนะคะโฟกัส เดี๋ยวพา